สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สรุปข่าวประจำวัน ความชัดแพทองธารเพื่อไทย ความโล่งใจสุดปังของสังคม ความชัดเจนของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ยืนอยู่บนความชัดเจนจากผลการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม ทำให้มีความชัดเจนในย่างก้าวแห่งพรรคเพื่อไทยมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือหากพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกมาเป็นอันดับหนึ่ง นายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนของพรรคเพื่อไทย ไม่มีเหตุผลใดที่จะให้คนของพรรคการเมืองอื่นเป็น ทั้งหมดนี้เท่ากับเป็นการสร้างความแจ่มชัด ไม่เพียงแต่ผ่านการเคยปัดปฏิเสธโดยตรงที่จะไม่ร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในระบบ หากประการที่สำคัญเป็นอย่างมากคือการจะไม่มีชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่อย่างเด็ดขาด ที่สำคัญเป็นอย่างมาก เป็นการประกาศณเบื้องหน้าตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ณเบื้องหน้าตัวแทนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โดยมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อยู่ในความรับรู้โดยตรง นี่ย่อมเป็นความแจ่มชัด ซึ่งสังคมรอคอยจากพรรคเพื่อไทย ถามว่าความแจ่มชัดนี้เกิดขึ้นจากปัจจัยอะไรในทางการเมือง อาจไม่ได้อยู่ที่ความเชื่อมั่นที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องกำชัยชนะ ในการเลือกตั้งเหนือกว่าพรรคการเมืองอื่นอย่างแน่นอน เนื่องจากความเชื่อมั่นนี้เป็นความเชื่อมั่นโดยพื้นฐานอยู่แล้ว จากทุกพรรคการเมืองแม้กระทั่งพรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะว่านับแต่การเลือกตั้งเมื่อเดือนมกราคม 2544 เป็นต้นมา ที่ชัยชนะเป็นของพรรคไทยรักไทย ความเป็นจริงของการเลือกตั้งก็อยู่ในมือของพรรคไทยรักไทยอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะใช้ชื่อพรรคพลังประชาชน ไม่ว่าจะใช้ชื่อว่าพรรคเพื่อไทย แต่ความมั่นใจกระทั่งนางสาวแพทองธารชินวัตรประกาศ ในท่ามกลางหัวหน้าและตัวแทนพรรคสำคัญ ในสมรภูมิทางการเมือง มาจากความมั่นใจต่อความต้องการของสังคม เริ่มมีความแจ่มชัด หากถามว่าทิศทางอันสะท้อนความต้องการของสังคมไทยว่ามีเป้าหมายอยู่ที่ใด ขอให้ประเมินจากกระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทย ประสานกับความนิยมของพรรคก้าวไกลบ่งชี้ไปในทิศทางที่ต้องการเป็นการเปลี่ยนให้ได้บังเกิดบ่งชี้ว่าไม่ขานรับกับความต้องการไปต่อไม่ว่าโดยกระบวนการของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าโดยกระบวนการก้าวข้ามของพรรคพลังประชารัฐ พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลต่างหากคือจุดร่วมอย่างสำคัญขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ คู่เอกชลบุรีหวานใจสนธยาปะทะบ้านใหม่นายกเจตเลือกตั้งปี 2566 คู่เอกสังเวียนเมืองชล สุกมลหวานใจสนธยาปะทะนายกเจตอดีตเด็กกำนันปอแปรพักมาสังกัดค่ายเฮงนายกเจตชอบสไตล์เฮงมากกว่าลูกกำนันปอ ฝ่ายบ้านใหญ่ไม่หลบส่งสะใภ้ใหญ่สุกุมลลงสนามชนขาใหญ่บางพระ เชื่อว่าการเลือกตั้งสสวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 สนามเลือกตั้งชลบุรีคงจะถูกจับตามองมากเป็นพิเศษเพราะเป็นเดิมพันอนาคตของบ้านใหญ่ตระกูลคุณปื้ม กับบ้านใหม่สุชาติชมกลิ่นจะว่าไปแล้วผู้สมัครสสชลบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างน้อย 7-8 คนล้วนแต่เคยอยู่ในสังกัดบ้านใหญ่กำนันเปาะอย่างเช่น นายกเจตสมเจตเกตวัฒถา นายกเทศมนตรีตำบลบางพระอำเภอศรีราชาหลายสมัย สำหรับเลือกตั้งปี 2566 บ้านใหญ่ชลบุรีในสีเสื้อพรรคเพื่อไทย ได้ส่งเบียร์สุกมลขุนปื้มอดีตสสชลบุรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ลงสมัครสสชลบุรีเขต 6 แข่งกับนายกเจตสมเจตเกตวัฒถา พรรครวมไทยสร้างชาติ จังหวัดชลบุรีในการเลือกตั้งปี 2566 กกต.ได้แบ่งเขตใหม่ 10 เขตเลือกตั้งโดยเขต 6 ประกอบด้วยอำเภอศรีราชาเฉพาะ 4 ตำบลและอำเภอเกาะสีชังผู้สมัครสสเขตนี้ที่เป็นตัวเต็งมี 4 คนคือสุกุมลคุณปื้มพรรคเพื่อไทย สมเจตเกตวัฒถาพรรครวมไทยสร้างชาติ ขวัญเลิศพานิชมาศอดีตสสชลบุรีพรรคภูมิใจไทยและกิจชีวธรรมนนท์พรรคก้าวไกล สมัยที่แล้วอำเภอศรีราชาจัดอยู่ในเขต 5 ขวัญเลิศพานิชมาศพรรคอนาคตใหม่ พลิกเอาชนะพันศักดิ์เกตวัฒถาอดีตสสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐสายบ้านใหญ่คุณปื้มซึ่งหลังยุบพรรคอนาคตใหม่ขวัญเลิศย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย บ้านใหญ่บางพระนายกเจตหรือสมเจตเกตวัฒถานักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและนักการเมืองท้องถิ่นที่สนิทชิดเชื้อกับกำนันเปาะแต่เลือกมาอยู่กับเสี่ยเฮง ตระกูลเกตวัฒถาได้ชื่อว่าเป็นบ้านใหญ่บางพระมีพันศักดิ์เกตวัฒถาเคยเป็นสสชลบุรีสังกัดพรรคพลังชลในปี 2554 และเคยเป็นเลขาธิการพรรคพลังชล นอกจากนี้เครือญาติของพันศักดิ์ยังเป็นผู้นำท้องถิ่นอาทิสมเจตเกตวัฒถานายกเทศมนตรีบางพระสมศักดิ์เกตวัฒถา นายกอบต.บางพระ และเอกรัฐเกตวัฒถากำนันตำบลบางพระ เดิมทีมีข่าวว่าบ้านใหญ่คุณปลื้ม จะส่งพันศักดิ์เกตวัฒถาลงสนามเขตอำเภอศรีราชาอีกสมัย หลังนายกเจตตัดสินใจไปอยู่กับบ้านใหม่ เสี่ยแป๊ะสนธยาจึงตัดสินใจส่งภรรยาเบียร์สุกุมลลงสนามแทนพันศักดิ์ ต้องลุ้นกันว่าตระกูลเกตวัฒถาบ้านใหญ่บางพระจะเทใจช่วยนายกเจตแบบยกตระกูลหรือพันศักดิ์ยังจะช่วยบ้านใหญ่คุณปลื้ม ที่มั่นบ้านใหญ่เบียร์สุกุมลคุณปลื้มเป็นคนบอกสามีว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เบียร์จะลุยสนามสสเขตเอง โดยเสี่ยแปะขยับไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เมื่อปี 2554 สนธยาเว้นวรรคทางการเมืองบ้านใหญ่ชลบุรีตัดสินใจตั้งพรรคพลังชล จึงส่งเบียร์สุกุมลเป็นแม่ทัพหญิงนำทีมลงสนามโดยปีนั้น มีนักการเมืองหนุ่มชื่อสุชาติชมกลิ่น ลงสสเขตหนึ่งด้วย ปีนั้นสุกุมลลงสมัครสสในเขตอำเภอบางละมุงซึ่งเป็นที่มั่นการเมืองของตระกูลคุณปลื้มมาตั้งแต่สมัยนิคมแสนเจริญอดีตสสชลบุรีน้องชายภรรยากำนันเปาะ ยุคที่การเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเรียงเบอร์พื้นที่ฐานเสียงของกำนันเปาะจะอยู่ในเขตอำเภอบางละมุงอำเภอศรีราชาอำเภอเกาะสีชังและอำเภอสัตหีบโดยมีนิคมแสนเจริญและจรูญงามพิเชษเป็นสสชลบุรีในสังกัดบ้านใหญ่คุณปลื้มขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก ชอบทางลัด มหกรรมเดิมพันอำนาจประเทศไทยได้เวลาตัดริบบิ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการทุกพรรคการเมืองได้ฤกษ์ประเดิมยื่นใบสมัครสสเขตต่อกกต.ในวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา แต่คิวที่คอการเมืองจ้องตาไม่กระพริบคือวันที่ 4-7 เมษายน การยื่นใบสมัครสสบัญชีรายชื่อโฉมหน้าบิ๊กเนมแต่ละพรรคใครจะอยู่อันดับใดบ้าง ที่แบไตโชว์หน้าโชว์ตาแม่ทัพใหญ่กันเสร็จแล้วก็คือ พรรคพลังประชารัฐส่งบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเป็นมือวางอันดับหนึ่งในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ควบแคนดิเดตนายกพรรคอีกตำแหน่ง ฟากพรรคภูมิใจไทยก็ล็อกสเปคส่งเสี่ยหนูนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคที่นอนมาแต่ไก่โหอยู่ในบัญชีลำดับแรก และครองกรรมสิทธิ์แคนดิเดตนายกค่ายเสาะกราวเพียงผู้เดียวพรรคประชาธิปัตย์ส่งนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคยืนหัวแถว บัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายก แต่ที่แน่ๆทั้งอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยกล่องดวงใจทักษิณชินวัตรอดีตนายกและนายเศรษฐาทวีสินอดีต CEO หมู่บ้านจัดสรรดังไม่ติดอยู่ในโผผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ถูกวางออเดอร์มาให้ชิงเก้าอี้นายกคนที่ 30 อย่างเดียวเท่านั้น มาตำราเดียวกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ วางตัวให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มาป้องกันตำแหน่งผู้นำสมัย 3 อย่างเดียวไม่ย่างกรายเข้าไปสู่ในลิสต์สสบัญชีรายชื่อ การที่อุ๊งอิ๊งเศรษฐาบิ๊กตู่ ไม่กระโจนลงสนามชิงเก้าอี้สสเพราะ กติการัฐธรรมนูญปี 2560 เปิดช่องไว้ ไม่บังคับให้คนเป็นแคนดิเดตนายกจะต้องลงสมัครสส จึงไม่เน้นความสง่างามแต่เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะทั้ง3คนไม่ใช่นักการเมืองมืออาชีพ อย่างอุ๊งอิ๊งและเศรษฐา ก็เหมือนมือใหม่หัดขับ ลงมาสัมผัสสนามการเมืองครั้งแรก หรือบิ๊กตู่แม้จะเป็นนายกมา8ปีแต่ก็มาโดยวิธีเงื่อนไขพิเศษ ดังนั้นจำเป็นต้องเผื่อทางลง กรณีถ้าแพ้เลือกตั้งก็พร้อมเดินออกจากสนามไปดื้อๆไม่ต้องมาเล่นเกมเสี่ยงเป็นสสบัญชีรายชื่อให้ถูกจิกหัวด่าในสภา อย่างแพทองธารเชื่อว่าอดีตนายกทักษิณคงไม่อยากให้มีตอนจบเหมือนพ่อและอา ส่วนเศรษฐาถ้าวืดนายกก็กลับไปนั่งนับเงินเป็น CEO อสังหาริมทรัพย์ต่อไป อย่างกรณีบิ๊กตู่ถูกหมายหัวจากฝ่ายการเมืองหนักกว่าใครถ้าเป็นสสเต็มตัวเมื่อไหร่ต้องไปขลุกอยู่ในสภามีหวังโดนถล่มเช้าสายบ่ายเย็นหูชาแน่ DNA ลุงตู่เกิดมาเพื่อเป็นนายกเท่านั้นไม่คิดเป็นสสเพราะไม่ค่อยสนใจ ให้ความสำคัญงานสภา อยู่ในอำนาจมา8ปียังจ้องจะใช้ทางลัดเป็นนายกต่ออย่างเดียวเลยหรอลุง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ ด่ากกต.ไว้ก่อน ขอเสนอแคมเปญเลือกตั้งถ้าอยากให้บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นตามเจตจำนงประชาชนต้องมาช่วยกันรุมด่า ดักหน้าดักหลังกกต.ไว้ก่อนช่วยกันตรวจสอบจับจ้องจะได้ไม่กล้าใช้อำนาจจับผิดหยุมหยิมอย่างที่แจกใบส้มสุรพลเกียรติชัยยากร จนแพ้คดี56ล้าน พูดอย่างนี้เข้าข้างนักการเมืองโกงหรือโกงจริงกกต.ก็ทำอะไรไม่ได้ซื้อเสียงไม่เคยจับได้ที่จับได้คือคู่แข่งจับส่งทั้งนั้น กกต.มีหน้าที่จับผิดเอกสารถอดเทปคำปราศัย จับโพสต์เฟซบุ๊กซึ่งก็คู่แข่งอีกนั่นแหละที่แคปส่งกกต.นั่นคือกกต.ซึ่งใช้งบปีละ 3,000 กว่าล้านบาทไม่รวมค่าจัดการเลือกตั้ง มีพนักงาน 2,000 กว่าคนเงินเดือนสูงกว่าข้าราชการทั่วไปเพราะเชื่อว่า พนักงานกกต.บริสุทธิ์ไม่ฝักใฝ่พรรคการเมืองใด คนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่ากกต.ไม่เป็นกลางเพราะมาจากการสรรหากันเองในองค์กรอิสระให้ความเห็นชอบโดยสนช.หรือสว.แต่งตั้งตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญรัฐประหารทั้ง 2550 และ 2560 แต่ที่เป็นปัญหามาน้อยกว่ากันก็คือ กฎหมายเลือกตั้งแต่ไหนแต่ไรดูถูกประชาชน ไม่เชื่อถือเจตจำนงแล้วก็ตั้งองค์กรกกต.ขึ้นเพื่อจ้องจับผิดทุกคะแนนเสียงต้องคลีนบริสุทธิ์ เจออะไรเป็นมลทินนิดเดียวก็ต้องแจกใบเหลืองใบแดง ทำลายคะแนนเสียงทั้งเขตเลือกตั้งหรือทั้งประเทศ กฎหมายเลือกตั้งตั้งแต่อดีตมองประชาชนจนเครียดกินเหล้า ห้ามขายเหล้าวันเลือกตั้ง ราวกับหัวคะแนนมอมเหล้าอุ้มชาวบ้านเข้าคูหา ห้ามขายทั้งวันเลือกตั้งเลือกล่วงหน้าแต่เลือกตั้งผู้ว่ากทมร้านเหล้าเมืองนนท์ปากน้ำครึกครื้น เลือกตั้งทุกครั้งตำรวจกกต.แถลงผลงานจับคนแก่ฉีกบัตรทั้งที่เจตนารมณ์กฎหมายควรเอาผิดอาญากับผู้นำบัตรเลือกตั้งไปทำลายโดยทุจริตเช่นเจ้าหน้าที่เอาหีบบัตรไปทิ้งไปเผาชาวบ้านฉีกบัตรเพราะเข้าใจผิดควรปรับ20 บาทเป็นค่าให้บัตรไปกาใหม่ดูข่าวเลือกตั้งอเมริกาดาราฮอลลีวูดถ่ายบัตรเลือกตั้งลง IG โชว์อย่างภูมิใจว่าเลือกไบเดนไม่เลือกทรัมป์แต่เป็นคนไทยติดคุกกฎหมายห้ามถ่ายบัตรเพราะเชื่อว่าเป็นหลักฐานรับเงินกกต.ชุดแรกที่เครดิตสูงส่งขั้นเทพก็ตั้งมาด้วยทัศนะเดียวกันยังจำแม่นว่ามีผู้สมัครสวภาคใต้โดนใบแดงเพราะไปหาเสียงแล้วเด็กนักเรียนรำสีละต้อนรับกกต.ชี้ว่าเป็นมหรสพทั้งที่มหรสพควรเป็นกรณีจัดฉายนักแสดงดนตรีเรียกคนมาฟังปราศัย เด็กรำสีละหรือรำอวยพร ดึงดูดคนดูได้เท่าไหร่กัน แต่กกต.ตีความกฎหมายเคร่งครัด 20 กว่าปีนี้กกต.ยิ่งพัฒนา การตีความกฎหมายที่บ้าจี้จำกัดเจตจำนงอยู่แล้ว ตามตัวอักษร ตามกระดาษ A4 วัดกั้นหน้ากั้นหลังถูกต้องทุกกระเบียด ยกตัวอย่างกรณีถือหุ้นสื่อ ซึ่งตัวกฎหมายก็แย่อยู่แล้ว ถือหุ้นสื่อ ควรมีความว่าสามารถใช้สื่อเอาเปรียบคู่แข่งในการหาเสียง ไม่ใช่นิตยสารที่ปิดไปแล้ว หรือหนังสือบริคณห์สนธิที่จดทะเบียนครอบจักรวาล คดีนายธนาธรคดียุบพรรคอนาคตใหม่ ไทยรักษาชาติ อาจถูกมองว่ามีใบสั่งแต่ก็มีคดีนอนเซนส์อีกไม่น้อย ยกตัวอย่างใบเหลืองนายกอบจ.กาฬสินธุ์ ซึ่งเลือกตั้งใหม่ พรรคเพื่อไทยชนะถล่มทลาย ไม่ใช่ใบสั่งแง่แง่ ใบเหลืองเพราะผู้ช่วยหาเสียงโพสต์วันสุดท้าย ใครได้ป้ายหาเสียงหรือไปใช้ได้เลย กกต.ตีความให้ทรัพย์สิน ทั้งที่เป็นเรื่องปกติ หาเสียงเสร็จผู้สมัครทุกคนก็ทิ้งป้าย ชาวบ้านอยากใช้ประโยชน์ก็เอาไปเลย จะเลือกหรือไม่เลือกก็เอาได้ ดีเสียอีกไม่ต้องจ้างคนไปรื้อ ศรีสุวรรณเอามาร้องชัชชาติ ป้ายรีไซเคิล แต่ถ้ากกต.เอาผิด ก็คงเจอเท้าคนกรุง 1.3 ล้านคู่ ประกาศว่าไม่ได้เลือกเพราะป้ายรีไซเคิลโว้ย หาเสียงครั้งนี้ยังมีกฎเหล็ก ในแผ่นกระดาษสี่เหลี่ยม สมองสี่เหลี่ยม ที่ชวนขำกิ้งเช่น โคตรพ่อโคตรแม่ผู้สมัครหาเสียงห้ามตาย ในช่วงหาเสียง ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามตายแต่ให้จัดงานพิธีเท่าที่จำเป็น งานศพ งานบวช งานแต่ง หลีกเลี่ยงงานขนาดใหญ่ ที่มีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก หลวงจูพ่อผู้สมัคร บังเอิญสโตกชักแงกแงก งานศพคนมาทั้งจังหวัด ลูกชายโดนใบแดงนะครับ ผู้สมัครไปงานศพได้ แต่ให้ส่งหรีดเฉพาะดอกไม้สด หรีดผ้าห่ม หรีดพัดลมเป็นทรัพย์สิน ทำราวกับเจ้าภาพอยากได้จนตัวสั่น เขาจะเลือกไม่เลือก มันไม่ได้ขึ้นกับพวงหรีดพวงเดียวหรอก ห้ามนักแสดง นักร้อง นักดนตรี สื่อมวลชน ใช้ความสามารถเพื่อเอื้อประโยชน์ ในการหาเสียงเลือกตั้ง เข้าใจว่าห้ามขึ้นเวทีร้องเพลงหรือแสดง แต่ถ้ามดดำไปเดินช่วยพ่อ ถือว่าใช้ความสามารถไหม นักร้องนักแสดงมีสิทธิเสรีภาพ ที่จะสนับสนุนพรรคหรือผู้สมัครใช่หรือไม่ นี่ไม่ต้องพูดถึงสื่อซึ่งไม่ต้องเป็นกลาง สื่อเลือกข้างได้นะครับ ถ้าไม่ใช่สื่อรัฐเช่นวิทยุโทรทัศน์ ของทหารหรือกรมประชาสัมพันธ์ อันตรายของกกต.ไม่ใช่แค่ไม่เป็นกลาง หรือมีใบสั่ง อย่างที่คนเชื่อ แต่ที่สำคัญคือทัศนะรัฐราชการกระดาษ A4 ดูถูกประชาชน ไม่เข้าใจว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่องของความนิยม ซึ่งไม่ต้องมีเหตุผลไปเสียหมด ไม่ต้องสะอาดบริสุทธิ์ไปเสียหมด ขอแค่ผลออกมาสอดคล้องกับเจตจำนงของคนส่วนใหญ่ กกต.ซึ่งเป็นคนไม่กี่คนไม่ใช่เทวดา ไม่ควรมีอำนาจไปทำลายเจตจำนง หลังเลือกตั้ง ต้องแก้รัฐธรรมนูญหรือโละกกต.หรือไปถึงรัฐธรรมนูญ 2540 แต่ในเบื้องต้น ถ้าอยากให้เลือกตั้ง เป็นไปตามเจตจำนงประเทศนี้ขับเคลื่อนด้วยเสียงด่า ก็ต้องด่ากกต.ดักหน้าดักหลังเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากประชาไทย ศึกสองขั้วอุ๊งอิ๊ง ชิงนำกระแสประยุทธ์ขอไปให้สุด เลือกตั้งปี 2566 อะไรก็เกิดขึ้นได้ อุ๊งอิ๊งมีคะแนนนิยมนำโด่งประยุทธ์ พระเอกฝ่ายอนุรักษ์นิยม ยังไล่ตามห่างๆ จับตาสนามภาคกลาง กระสุนตัดกระแส สงครามเลือกตั้งเริ่มแล้ว โพลทุกสำนักชี้ อุ๊งอิ๊งมีคะแนนนิยมนำโด่งประยุทธ์ ยังเป็นพระเอกฝ่ายอนุรักษ์นิยม ระวังตัวแปรที่คาดไม่ถึงคือก้าวไกล เลือกตั้งบัตร2ใบคนละเบอร์ 400 เขต อะไรก็เกิดขึ้นได้ อุ๊งอิ๊งชิงนำกระแส แต่ระวังบ้านใหญ่ใส่กระสุน เจาะสสเขตสกัดเพื่อไทยแลนด์สไลด์ กกต.กำหนดวันที่ 3-7 เมษายน 2566 เป็นวันเปิดรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และสสบัญชีรายชื่อ ถือว่าเป็นยกแรกของสงครามเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ การเลือกตั้งทั่วไปในปี 2566 ยังเป็นเกมชิงอำนาจของสองขั้วคือฝ่ายประชาธิปไตย และฝ่ายอนุรักษ์นิยม ตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ประกาศไปต่อในทางการเมืองครั้งหน้า ด้วยการเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ ตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยนำโดยพรรคเพื่อไทย ประกาศยุทธศาสตร์ชนะให้ขาด และให้ได้สสมากกว่า 250 เสียง เพื่อชิงความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาล สร้างแรงกดดันต่อ 250 สว ไม่ให้กล้าโหวตสวนฉันทามติของประชาชน สำหรับกติกาการเลือกตั้งครั้งนี้ กลับมาใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ แบ่งเขตสสเขต400คน และสสบัญชีรายชื่อ100คนหารด้วย100คน จะเป็นสัดส่วนของจำนวนสสบัญชีรายชื่อ1ที่นั่งที่แต่ละพรรคจะได้รับ นักวิชาการอิสระอย่างธนพรศรียากูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองไทยและนโยบาย สรุปการเลือกตั้งครั้งใหม่ว่าการเลือกตั้งในปี 2562 พลังเสรีนิยมและอนุรักษ์นิยมชนะกันไม่เด็ดขาด ตัวเลขอยู่ที่ฝ่ายละ 15 ล้านเสียง วันนี้การต่อสู้ระหว่างพลังสองขั้วนี้ยังดำรงอยู่ จุดอ่อนของเพื่อไทย โพลทุกสำนักชี้ไปที่อุ๊งอิ๊งขึ้นแท่นอันดับหนึ่งที่คนจะเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในสนามเลือกตั้ง 400 เขต ยังมีตัวแปรเรื่องกระสุนไม่ใช่เรื่องกระแสอย่างเดียว จากข้อมูลการเลือกตั้งสส ปี 2562 ที่ Rocket Media Lab ทำข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจ ทำให้ทราบว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแชมป์ภาคอีสานและภาคเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกที่พรรคเพื่อไทยเคยเป็นแชมป์เมื่อการเลือกตั้งปี 2554 กลับประสบความล้มเหลว และนี่เป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทย ไม่นับภาคใต้ที่เป็นจุดอ่อนตลอดกาลของพรรคเครือข่ายทักษิณ ปี 2562 ภาคกลาง รวมกทม มีสสเขต 106 คน พรรคที่ได้สสมากที่สุดคือพรรคพลังประชารัฐ 47 คนและ อันดับ 2 คือเพื่อไทย 26 คน ภาคตะวันออกมีสสเขต 26 คน พรรคที่ได้สสมากที่สุดคือพรรคพลังประชารัฐ 11 คน แต่เพื่อไทยไม่ได้สสแม้แต่คนเดียว ในปี 2566 ภาคตะวันออกมีสสเขต 29 คน ภาคตะวันตกรวมตากและประจวบ มีสสเขต 19 คน พรรคที่ได้สสมากที่สุดคือพรรคพลังประชารัฐ 12 คน และเพื่อไทยได้ 1 คน ปัจจุบันอดีตสสพรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งได้ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติ รวมถึงบางกลุ่มก็ย้ายไปเพื่อไทย หากแกนนำเพื่อไทยประมาทกลุ่มนักการเมืองบ้านใหญ่ หวังแต่กระแสสถานเดียวก็อาจไม่บรรลุเป้าหมายแลนด์สไลด์ จุดแข็งของอนุรักษ์นิยมสำหรับฝั่งอนุรักษ์นิยมโพลทุกสำนักก็ชี้ว่า ประยุทธ์มีคะแนนนิยมนำโด่งในภาคใต้ และหากไม่มีฐานเสียงคนใต้พรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีราคาในตลาดเลือกตั้ง การเลือกตั้งปี 2562 ภาคใต้มีสสเขต 50 คน พรรคที่ได้สสมากที่สุดคือพรรคประชาธิปัตย์ 22 คน พรรคพลังประชารัฐ 13 คน ภูมิใจไทย 8 คน ประชาชาติ 6 คน และรวมพลังประชาชาติไทย 1 คน ส่วนเลือกตั้งในปี 2566 ภาคใต้มีจำนวนสสเขต 60 คน พรรครวมไทยสร้างชาติจึงหวังแชร์เก้าอี้สสจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยการโหนกระแสลุงตู่เหมือนที่พลังประชารัฐทำสำเร็จเกินคาดในสมัยที่แล้ว ส่วนพรรคขั้วรัฐบาลเดิมอย่างพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทยก็มีจุดแข็งที่นักการเมืองบ้านใหญ่ที่ความชำนาญในการเลือกตั้งสสเขตโดยเฉพาะภาคกลางภาคเหนือตอนล่างและอีสานใต้ คีย์แมนฝั่งขั้วรัฐบาลเดิมประเมินว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะได้ประมาณ 170 เสียง พรรคก้าวไกลก็คงได้ 50 เสียงขณะที่ฝั่งขั้วอำนาจเก่ารวมเสียงแล้วน่าจะเหนือกว่าขั้วฝ่ายค้านเดิมบวกด้วยเสียงสวก็เสนอชื่อนายกได้สำเร็จ ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่ขั้วอนุรักษ์นิยมมองไม่เห็นคือ voter คนรุ่นใหม่และ New Voter ที่อาจพลิกกระดานการเมืองด้วยการโหวตเลือกก้าวไกลได้รับชัยชนะท่วมท้น ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก ปิดฉากนายกคนที่ 29 เพื่อไทยได้ทีรณรงค์หาเสียงตามหมายเลขผู้สมัคร เพื่อไทยได้ทีใช้หมายเลขผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 29 รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งปิดฉากนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 หมายเลขผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อที่จับสลากได้ในวันนี้ถูกนำไปใช้ขับเคลื่อนหาเสียงเลือกตั้งตามแนวทางของแต่ละพรรคการเมืองแตกต่างกันไปพรรคเพื่อไทยบอกว่าหมายเลข 29 คือการปิดฉากนายกคนที่ 29 ตามแนวทางของพรรคซึ่งหมายถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและจะถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการหาเสียงเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อนับจากนี้เป็นต้นไปนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าหมายเลขที่ 29 เป็นหมายเลขผู้สมัครที่พรรคและผู้สมัครต้องการขอให้เป็นเลขคู่โดยลำดับที่ 29 เป็นตัวเลขที่ดีเพราะอย่างไรก็อยู่แถวแรกท้ายๆล่างๆซึ่งง่ายต่อการมองเห็นรวมถึงเป็นคนละหมายเลขกับการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งซึ่งหากเป็นหมายเลขตัวเดียวอาจเกิดความสับสนได้เช่นประชาชนชื่นชอบพรรคเพื่อไทยและจำหมายเลขเดียวเมื่อถึงเวลากาบัตรแต่ไปการลงบัตรของผู้สมัครเขตก็จะเป็นบัตรเสียได้เพราะเท่าที่ตรวจสอบผู้สมัครเขตไม่เกิน 20 คนฉะนั้นถือว่าเป็นข้อดีของพรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวต่อว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้เตรียมทำสัญลักษณ์หมายเลขผู้สมัครที่ 29 เอาไว้ เพราะการประกาศเบอร์พรรคเราแทบจะไม่พูดถึง เนื่องจากจะทำให้ประชาชนสับสน ต่อให้หมายเลขไม่ตรงกันกับผู้สมัครเขต แต่เกิดการเบอร์ 29 จะเกิดบัตรเสีย และการรณรงค์บัญชีรายชื่อ จะเน้นไปที่โลโก้พรรคเป็นหลัก หมายเลข 29 ถือเป็นการปิดฉากนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ซึ่งตรงกับการรณรงค์หาเสียงของพรรค ถือว่าพรรคได้สัญลักษณ์ในการหาเสียงแบบบัญชีรายชื่อแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ